กล้องพร้อม ไฟก็พร้อม สวัสดีค่ะ <laughs> ไฟดับไฟดับอย่าดับสิเขินนะ เอาใหม่ สวัสดีค่ะ YouTube Risatheangel นะคะ วันนี้เป็นคลิปชิลๆของเราทาง YouTube ทำแบบไหนก็ได้ วันนี้จะมาโชว์ของค่ะ เกี่ยวกับของธรรมศาสตร์ทั้งสิ้น ก็คือจะเมาส์มอยเล่าไปด้วย แล้วก็โชว์ของไปด้วย แรงบันดาลใจ Tips ที่ริสาใช้มี 3 ข้อเลยค่ะ ในการกระตุ้นตัวเองให้เรียนออนไลน์จนเกือบจะจบแล้วนะคะ ก็คือข้อที่ 1 ริสาทำเรซูเม่ค่ะ ตั้งแต่ที่ยังไม่ได้เป็นนักศึกษาของที่ไหนเลยริสาก็ใส่เลยค่ะ ของธรรมศาสตร์ของ AIT ทุนอะไรริสาเขียนแบบมโนเลยค่ะ แล้วก็มองมันทุกวัน ข้อที่ 2 ริสาพยายาม participate ทุกกิจกรรมของธรรมศาสตร์เท่าที่ทำได้นะคะ เช่นถ้าเขามีเวิร์กช็อปก็ลงชื่อไป ทั้งที่เรายังไม่ได้สอบ compre นะคะ แต่ก็ไป แล้วก็มีการฟัง Clubhouse เมื่อไหร่ริสาก็ลงชื่อ ถ้าว่างคือจอยตลอด ครั้งที่ร่วมกิจกรรมจะทำให้เรามีไฟขึ้นมาค่ะ แล้วก็ฮึดขึ้นมา มันจะดูไม่เลื่อนลอยเหมือนเรียนคนเดียวแหละ เพราะว่ามันเหมือนทุกคนก็ลงเรียนเหมือนเรานี่นา ทุกคนก็มี passion เดียวกัน พอเราเจอคนที่มี passion เหมือนกัน เรายิ่งมีไฟค่ะ นอกจากเจอคนที่มี passion เดียวกันแล้ว ใน Clubhouse ริสายังจอยกลุ่มโถงกลางด้วยค่ะ เดี๋ยวขึ้นแปะไลน์ QR ไว้ตรงนี้นะคะ ให้ทุกคน add เข้ามา เฉพาะคนที่สนใจหลักสูตร MBA TUXSA เท่านั้นนะคะ อย่า add มาเล่นนะ เพราะตอนนี้ริสาเป็น co-admin ที่ดุมากริสาจะบล็อกนะคะ ถ้าเกิดคุยเรื่องอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องนะคะ เวลาที่เพื่อนอัปเดตการคุยกันในโถงกลางแชร์ความรู้ เพื่อนเขาเล่าแหละว่าเขาใช้เวลาในการเรียนเท่าไหร่ สั้นยาวแค่ไหน ยิ่งใครเรียนเร็วกว่าเรานี่กดดันเต็งมากเลยรีบเรียนใหญ่เลย มีแรงฮึด เพื่อนในโถงกลางตอนนี้มี1,000 กว่าคนแล้วน่ารักมาก แต่ไม่ถามข้อสอบไม่บอกข้อสอบกันนะคะในรายวิชาก็จะมีห้องให้คุยรายวิชาแยกอีกแต่ห้ามบอกข้อสอบกัน ห้ามแชร์ข้อสอบกันนะคะ อันนี้คือกฎอ่ะส่วนวันนี้ โอเค ไม่พูดเรื่องโถงกลางแล้ว วันนี้จะมาโชว์แล้วก็เล่าเรื่องไปด้วยแบบเพลินๆนะคะ เดี๋ยวเอาของขึ้นมาโชว์กันเลย ครั้งแรกอะค่ะ ที่ริสาไปเวิร์กช็อปที่ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ก็จะได้กระเป๋ามาลักษณะแบบนี้เลยธรรมศาสตร์นี่ ด้านในจริงๆก็จะมีแบบมีสายอันนี้ด้วยนะ ตอนที่ไปเวิร์กช็อปที่ท่าพระจันทร์ลิสาไม่มีสิทธิ์สอบ compre อยู่แล้ว แต่ว่าเสนอหน้าเสนอนวลไป เพราะว่าอยากเจอเพื่อน อยากมีความกดดันในชีวิต อยากมีแรงกระตุ้นมีแรงฮึดก็เลยลงชื่อไป ของที่ได้ในวันนั้นก็จะประมาณนี้ค่ะ มีกระเป๋า แล้วก็มีสมุดด้วยเท่าที่ลิสาจำไม่ผิดนะจะเป็นสมุดสีเขียวๆอ่ะใส่เลยลิสาเก็บเลยไม่เอาออกมาใช้กลัวเก่าก็เลยเก็บทุกคนไม่ต้องงงลิสาใช้ฟิลเตอร์มันก็จะมีฟิลเตอร์หลุดบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าหน้าก็คือแน่นแน่นแล้วแหละคือแต่งมาก่อนหน้า แล้วก็ไปใช้ปูฟิลเตอร์อีกไม่เป็นไร แล้วพอรอบที่2อันนี้เป็นกระเป๋าใบที่2ที่ลิสาได้ เพราะว่าลิสาไป ประถมนิเทศนะคะ เพราะว่าตอนนั้นสอบ comprehensive exam ผ่านแล้วแต่ว่าสอบรอบ 2 ต้องสอบตั้ง 2 รอบถึงจะผ่านรอบละ 5,000 ก็เสียไป10,000อะค่ะ ก็พอผ่านปุ๊บก็ได้อันนี้มาอีก 1 ใบค่ะ ก็เลยเป็นแบบนี้นี่สะสมเหมือนเดิมค่ะ ไม่อยากให้เก่าก็เลยเก็บ ไม่ใช้นะคะ ส่วนรอบล่าสุดค่ะลิสาไปงานปฐมนิเทศของน้องรุ่นที่ 2 นี่ก็ได้กระเป๋าสีดำมาค่ะ ดีใจมากที่ได้อีกสีหนึ่งแล้ว ไม่อยากได้สีเดิมซ้ำรอบนี้ได้สมุดเป็นสีส้ม แล้วก็มีปากกาให้ด้วย มีปากกาที่เขียนว่ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ให้ด้วย รอบนี้กระเป๋าเป็นซิปค่ะทุกคน แล้วก็ขนาดฐานมีใหญ่ขึ้นกว่าตอนรุ่นของลิสา เพราะรุ่นของลิสาเป็นแบบนี้แบนๆเนาะ แบนๆแบนๆเห็นไหมอันนี้เป็นแบบสี่เหลี่ยม แล้วก็ใส่ของจุได้เยอะขึ้น นี่ เอามาอวดก่อนสำหรับใครที่อยากเรียนหลักสูตร TUXSA ธรรมศาสตร์ หลักสูตรนี้มีชื่อเต็มๆว่า บริหารธุรกิจมหาบัณฑิตสาขาวิชานวัตกรรมทางธุรกิจนี่เป๊ะเพราะว่าดิฉันดูจากบทพูดที่ไปเป็นพิธีกรมาค่ะงานปฐมนิเทศนะคะ รับนักศึกษาใหม่และนี่เป็นพี่รุ่นหนึ่งไปเจอกับน้องรุ่นสองเดี๋ยวคลิปหน้าค่ะ จะเอาบรรยากาศมาตัดรวมกันให้ดูเป็นเต็มๆเลยว่างานปฐมนิเทศทั้งวันนั้นน่ะ เป็นอย่างไรบ้าง อบอุ่นนะทุกคนจะบอกเลยเกริ่นไว้นิดนึงว่า ใครที่เรียนคนเดียวอะรู้สึกว่าโดดเดี่ยวเรียนยากไม่เห็นมีงานกลุ่มไม่ทำเลย มีแต่สอบมีแต่ quiz 100%ไม่มีเพื่อนแน่ๆ ไม่มี connection ไม่รู้จักใคร แต่เมื่อไหร่ที่คุณสอบผ่าน comprehensive exam อะโลกจะเปลี่ยนไป คุณจะได้มาปฐมนิเทศแล้วคุณจะได้เจอแบบอุ้ยรุ่นพี่มาจากไหนอะมาจากไหนกัน และจะมีการแชร์วิธีการทำ IS ค่ะ คือเรียนเชิญอาจารย์มาจากหลากหลายคณะ แล้วก็มีอาจารย์ให้ปรึกษา วันนั้นมีสักประมาณ 7-8 ท่าน พออาจารย์กลับแล้วรุ่นพี่ก็แชร์วิธีการแชร์เทคนิคการทำ IS นอกจากนั้นไม่พอแบ่งกลุ่มค่ะ buddy พี่น้องมีกลุ่มที่แบบเป็นลายแยกเหมือนกันสามารถคุยกันได้ วันนั้นมีการทำกิจกรรมสัก 3-4 กิจกรรม และมีการแบ่งกลุ่มแบบแบ่งอยู่ตลอด ให้เราได้เจอเพื่อนใหม่ ใครที่มาเนี่ยรับรองได้เพื่อนกลับไปแน่นอนและได้ connection ที่พรีเมียม ดิฉันขอโฆษณานิดนึงว่าเดี๋ยวนี้ TUXSA ของเราอะค่ะ ยกระดับประทับใจ เพราะว่าหลักสูตรเราอะดึงดูดผู้บริหารอย่างแรง เพราะว่าเรียนที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้